งบ 2,000 บาทซื้อนกอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง R4 Family อีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าคลิปที่แล้วนะคะ เป็นคลิปงบ 1,000 บาทซื้อนกอะไรได้บ้าง และในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะทำเกี่ยวกับงบ 2,000 บาทซื้อนกอะไรได้บ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีนกอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง R4 Family ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลย มาถึงที่อันดับที่ 5 กันเลยนะคะทุกคนก็คือ green cheek conure นั่นเองนะคะนก green cheek conure นะคะจะเป็นนกที่มีขนาดไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะ มีสีสันสวยงาม มีสีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนหรือว่าสีฟ้านะคะ ทุกคนนก green cheek conure นะคะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกบินอิสระได้ค่ะทุกคน และที่สำคัญเป็นนกที่ขี้อ้อนมากนะคะ แล้วก็เชื่องด้วยนะคะทุกคนทั้งขี้อ้อนทั้งเชื่องบินอิสระได้โอนครบนะคะ คุณลักษณะของการเป็นนกที่ดีเลยนะคะ ทุกคน แต่ข้อเสียของนก green cheek conure นะคะ ทุกคนก็คือนก green cheek conure เนี่ยชอบกัดชอบแทะค่ะทุกคนก็เลยจะอาจจะทำให้บางทีนะคะ เรารู้สึกเจ็บปัจจุบันนะคะ ทุกคนนก green cheek conure เนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายนะคะ อย่างที่บอกเลยตามตลาดนัดจตุจักรสนามหลวง2หรือว่าร้านขายนกทั่วไปตามตลาดเลยนะคะ ทุกคนสำหรับราคานะคะ ทุกคนก็จะเริ่มต้นที่ 1,200 บาทนะคะสำหรับสี normal นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีสูงขึ้นนะคะ ก็จะมีราคาอัพตามสีนั้นๆนะคะ ทุกคน อันดับที่ 4 นกแก้วที่จะมาแนะนำงบไม่เกิน 2,000 บาทก็คือ sun conure นั่นเองค่ะทุกคน นก sun conure นะคะ เป็นนกที่มีขนาดใหญ่กว่า green cheek มานิดนึงนะคะ เป็นนกที่มีสีฉูดฉาดสวยงามมากค่ะทุกคน และก็ที่สำคัญนะคะทุกคน เป็นนกที่สามารถบินอิสระได้ดีถึงดีที่สุดเลยค่ะทุกคน เรื่องความเชื่องนะคะ ก็จะเป็นนกที่มีความเชื่องมาก แล้วก็ขี้อ้อนมากนะคะ ทุกคน แต่ข้อเสียนะคะ ทุกคนก็คือนก sun conure เนี่ยเป็นนกที่ร้องเสียงดังมากค่ะทุกคน ใครที่เลี้ยง sun conure ไว้ที่บ้านนะคะ เช้าๆนี่คือไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยค่ะทุกคน sun conure นะคะ เป็นนกที่สามารถปลุกเราได้เป็นอย่างดีที่สุดเลยค่ะทุกคน ส่วนในเรื่องของสีสันนะคะ ทุกคนอาจจะมีสีสันไม่มากนะคะ ก็จะมีอยู่แค่สีส้มเหลืองแล้วก็มีเขียวมาแซมๆนะคะ ทุกคนเราสามารถที่จะหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยจตุจักรสนามหลวง2แล้วก็ร้านขายนกทั่วไปเลยนะคะ ทุกคนส่วนเรื่องราคานะคะ ทุกคนก็จะเริ่มต้นที่ 1,800 2,000 2,500 นะคะ ทุกคนก็จะอัพเรื่อยๆนะคะ ตามราคานก อันดับที่ 3 นะคะทุกคนก็คือนกแก้วริงเน็ตค่ะ หรือนกแก้ววงแหวนนั่นเองค่ะทุกคนนกแก้วริงเน็ตนะคะ เป็นนกแก้วที่มีสีสันสวยงามนะคะ ทุกคนแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จะเลือกมาเลี้ยงนะคะ ทุกคนและที่สำคัญค่ะทุกคนค่ะนกแก้วริงเน็ตเนี่ยเราสามารถที่จะฝึกบินอิสระได้และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกพูดได้ค่ะทุกคน
You living the good life? Are you living the good life?
นกแก้วริงเน็ตนะคะ ทุกคนเราสามารถที่จะดูเพศได้เลยนะคะ ก็คือดูตอนโตนะคะสำหรับเพศผู้นะคะ ก็จะมีวงแหวนอยู่ตรงคอนะคะ ทุกคนแต่ว่าสำหรับเพศเมียเนี่ยจะไม่มีนะคะ นกแก้วริงเน็ตนะคะ ทุกคนเราก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามตลาดนัดจตุจักรนะคะ สนามหลวง2หรือว่าตามเพจต่างๆ ที่เขาโพสต์ขายนะคะ ทุกคนสำหรับราคานะคะ ทุกคนสีเขียวหรือว่าสี normal เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 1,200 บาทค่ะ และราคานะคะก็จะเพิ่มขึ้นตามสีตาม mutation ของนกนะคะ ทุกคน อันดับที่2นะคะก็คือนกแก้วไลโอเลตนะคะทุกคนนกแก้วไลโอเลตเนี่ยจะมีลักษณะลำตัวเล็กนะคะ คล้ายนกฟอพัสแต่ว่าจะใหญ่กว่านกฟอพัสมานิดนึงนะคะทุกคนมีสีสันสวยงามมีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นกแก้วไลโอเลตเนี่ยเป็นนกแก้วที่เชื่องนะคะ ทุกคนรักเจ้าของแล้วก็มีความขี้อ้อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนนกแก้วไลโอเลตเนี่ยเราสามารถที่จะฝึกบินอิสระได้ เราสามารถที่จะฝึกนกแก้วไลโอเลตพูดได้นิดหน่อยค่ะทุกคน ส่วนการหาซื้อนกแก้วไลโอเลตนะคะ ทุกคนตามตลาดนัดจตุจักรสนามหลวง2เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีให้เราได้เห็นนะคะ ก็จะเห็นตามเพจต่างๆนะคะ แล้วก็ตามฟาร์มที่เขาเลี้ยงนกไลโอเลตนะคะ ทุกคน ส่วนเรื่องของราคานะคะ ทุกคนอาจจะเป็นสี normal หรือว่าสีเขียวนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะคะ แล้วก็จะขึ้นเรื่อยๆเป็น 2,000 2,500 3,000 นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสี mutation นะคะ อันดับที่1ค่ะทุกคนก็คือนกแก้วฟอพัสนั่นเอง นกแก้วฟอพัสก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวเราเองเราก็เลี้ยงนะคะทุกคน นกแก้วฟอพัสเนี่ยเป็นนกแก้วที่มีขนาดตัวเล็กที่สุดในโลกนะคะ มีสีสันสวยงาม มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคน และที่สำคัญนะคะ ทุกคน นกแก้วฟอพัสในประเทศไทยนี่มีสีสวยกว่านกแก้วฟอพัสในต่างประเทศอีก OMG และลักษณะความเชื่องและความขี้อ้อนนะคะ ทุกคนสำหรับตัวเราเนี่ยรู้สึกว่ามีความขี้อ้อนมากและก็เชื่องมากนะคะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกปล่อยบินอิสระได้นะคะ ทุกคนแต่ปล่อยในบ้านนะคะ ทุกคนอย่าไปปล่อยข้างนอกนะคะ ไม่ได้นะคะ นกแก้วฟอพัสนะคะ ทุกคนช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นนกแก้วที่มาแรงที่สุดณตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็โอ้โห ราคานี่อย่าให้พูดเลยนะคะเฉียดแสนแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับความดังของนกแก้วฟอพัสนะคะ ทุกคนถ้ามี1ตัวเนี่ยก็คือจะไม่ดังนะคะ ไม่เท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่ถ้า2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวขึ้นไปนี่โอ้โห ได้มารวมกลุ่มกันแล้วอย่าให้พูดนะคะ ทุกคนเจียวจ้าวมากค่ะนึกว่าสนามรบนะคะ ทุกคนเสียงนี่คือแบบไม่แพ้นกระเบิดเลยนะคะ ใครบอกคะว่านกฟอพัสเนี่ยเสียงเบาสำหรับการหาซื้อนกแก้วฟอพัสนะคะ ทุกคนตามสนามหลวง2จตุจักรเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีให้เราเห็นเช่นเคยนะคะ อาจจะต้องไปซื้อตามเพจต่างๆ ตามฟาร์มนะคะ ทุกคนและสำหรับราคานะคะ ทุกคนก็จะเริ่มต้นที่ 1,200 บาทนะคะสำหรับสีเขียวหรือว่าสี normal นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะ up ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามสีของนกแก้วฟอพันหรือว่า mutation ของนกแก้วฟอพันนะคะ ทุกคนแต่อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนช่วงนี้เนี่ยก็คือแอบแพงนะคะเพราะว่านกแก้วฟอพัสมาแรงมากในช่วงนี้นะคะ ทุกคนและสุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ดูมาถึงจุดๆนี้นะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์และช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจในการซื้อนกมาเลี้ยงได้นะคะ ทุกคนและก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนในราคาที่ได้กล่าวไปในคลิปนี้นะก็เป็นแค่ราคาของตัวนกเท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเลี้ยงนกจริง ๆนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมงบนะคะในการซื้ออุปกรณ์ แล้วก็งบในการที่จะพานกไปหาหมอในยามที่นกเจ็บป่วยนะคะ และก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง R4 Family นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย